ญ
ขอเชิญ
บารมี
บารมี
ของพระรัตนตรัย
ของพระรัตนตรัย
ขออัญเชิญ
ขอเชิญ
บารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
บารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ของวัดยองแยง
ของวัดยองแยง
จงรับรู้
จงรับรู้
จงรับทราบ
จงรับทราบ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะ
ขอตั้งสัจจะ
ขอบวชใจ
ขอบวชใจ
เลิกสิ่งเสพติด
เลิกสิ่งเสพติด
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ขอเลิกสิ่งมึนเมา
ขอเลิกสิ่งมึนเมา
อย่างน้อยสองปี
อย่างน้อยสองปี
ขอให้ครูบาอาจารย์
ขอให้ครูบาอาจารย์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ของวัดยองแยง
ของวัดยองแยง
จงรับรู้
จงรับรู้
จงรับทราบ
จงรับทราบ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะ
ขอตั้งสัจจะ
ขอบวชใจ
ขอบวชใจ
เลิกสิ่งมึนเมาเลิกสิ่งเสพติด
เลิกสิ่งเสพติด
เลิกการพนัน
การพนันก็เป็นไก่แล้ว
ครับ
ครับ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ขอเลิกสิ่งมึนเมา
ขอเลิกสิ่งมึนเมา
อย่างน้อยสองปี
อย่างน้อยสองปี
ขอให้ครูบาอาจารย์
ขอให้ครูบาอาจารย์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ของวัดยองแยง
ของวัดยองแยง
จงรับรู้
จงรับรู้
จงรับทราบ
จงรับทราบ
เป็นสักขีพยาน
เป็นศักดิ์ศรีพยาน